ครับตลาดเก่าหัวตะเข้ เดินมาอีกสิบนาทีมาเจออีกหนึ่งตลาดครับที่นี่คือคลองหลวงแพ่ง
มาถึงแล้วที่หนึ่งค่ะที่นี่คือ
คือตลาดหลวงแพ่ง
ใช่แล้วเก่งมากเลยเป็นตลาดอีกที่หนึ่งที่มีความคลาสสิกแล้วคนอยู่แบบแต่ดั้งแต่เดิมก็ยังอยู่พี่กุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กุ๊กค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่ตรงนี้นะฮะเป็นชุมชนนะฮะซึ่งมีประวัติยาวนานเป็นร้อยปีเลยที่นี่ยังใช้เรือนะฮะแล้วก็ข้าวปลาอาหารก็ยังหาได้ในคลองยังมีชาวประมงประจำหมู่บ้านเนี่ยวางลอบนะฮะวางตะข่ายนะฮะหาปลามาสำหรับคนในหมู่บ้านได้
เอามาแจกจ่ายคนในหมู่บ้านกินไม่ต้องซื้อหาเลย
ขายครับ
การขายอะไรอย่างเงี้ยใช่
คือเราอยากจะขายวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวหลวงแพ่งนะครับว่าชาวหลวงแพ่งเนี่ยมีความเป็นอยู่เป็นมายังไงเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบ้านเรือนแถวๆนี้จะไม่ค่อยมีการปรับปรุงแล้วก็เรายังหันหน้าลงน้ำสังเกตดูว่า ริมน้ำจะไม่มีส้วม
ใช่ถ้าถ้าเป็นสมัยใหม่จะมีส้วม
เป็นหน้าบ้านเราเป็นหน้าบ้าน
หน้าบ้านเยอะ
โอ้ยเลยคุณผู้ชมนี่เอาเสื่อมานอนปูตรงนี้ฉันหลับนะ
หลับด้วยหลับเป็นเพื่อนกูจะเหงาเป็นเพื่อนนะหลับเป็นเพื่อน
ตลาดหลวงแพ่งเนี่ยนะครับขนาดเขาน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆฮะแต่อยู่กันมาแบบนี้ตั้งแต่อดีตกาลเลยนะคุณผู้ชมแถมปัจจุบันยังมีโฮมสเตย์ให้พักด้วยอาฮ่า คุณผู้ชมครับเห็นบรรยากาศแล้วเนี่ยนะแม่อยากจะบอกตรงๆว่าคิดไม่ถึงจริงๆว่ายังอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร
นี่ยังเป็นคนที่อยู่อาศัยดั้งเดิมนะฮะสืบทอดกันมาตั้งแต่เริ่มสร้างตลาด
ลมกกเข้าบ้านเลยเนาะบ้านแถวนี้ไม่ต้องติดแอร์เลยลมเย็น
หาได้เลยอ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องชายค่ะน้องชาย
คุณยาย
คุณยาย
ลูกชายลูกชายก็ได้
คุณยายคาดเข็มขัดแชมป์ด้วยค่ะ
ได้ค่ะแชมป์มาก่อน
คุณบ๊อบบี้เนี่ยนะฮะกระชังเลี้ยงปลาขังปลาของชาวประมงประจำหมู่บ้าน ชาวประมงประจำหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ
คุณลุงหวัด
วัยรุ่นมากเลยใครจะไม่รู้ใส่แว่นดำหนูก็นึกว่านักดนตรี อายุสิบหกเอง
อันนี้เขาเรียกตลาดสดอันนี้เขาเรียกตลาดสด สดมาก
เพราะว่าสดมากเลย
ใช่
อันนี้เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของชุมชนนี่คือเขาเรียกกล้วยเบรกแตก
กล้วยเบรกแตก
ครับคือทานแล้วหยุดไม่ได้นะเวลากินกล้วยเบรกแล้วนี่ขนมเทียนแก้วแล้วก็คนี้บ้าจ่างขนมเทียนแก้วขอโทษนะฮะมีลักษณะอย่างนี้
ยังไง พี่ธง
มันใสๆเออขนมเทียนแก้ว
ครับ
ปกติมันจะดูเป็นสีน้ำตาลเข้ม
ว่าจะไม่ให้แล้วเชียว
อันนี้ลองดูไหมครับ
เดี๋ยวจะหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ได้
ตายแล้วมันเป็นสีใสๆคุณผู้ชม ตายแล้วไม่ค่อยเห็นอย่างนี้นะ
อืมมาพี่ลองชิมเนี่ย
ไม่ให้เบรกใช่ไหม แทนที่จะหยิบมาให้ผมกิน
แล้วเขาลดความอ้วน
เชิญครับ
ลดความอ้วน
เป็นแค่ข่าวลือใช่ไหม
อยู่ได้กี่วันครับ
อยู่ได้กี่วัน
ซื้อไม่ฝากแม่
เดี๋ยวจะจัดให้เลยครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากอาหารแล้วเนี่ยแม่จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคลองหลวงแพ่งจุดขายเลยนะก็คือมีเรือกอและให้เรานั่งด้วย ปกติเรือแบบนี้นะครับจะไปนั่งเหรอฮะต้องไปนู่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆครับซึ่งพี่กุ๊กเนี่ยเขาได้ขอซื้อมาจากจังหวัดนาราธิวาสนะครับขนกันมาเป็นพันกิโลเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวอะคิดดูดิ
เราทำไว้เพื่อที่จะรองรับแขกซึ่งทรานสิตอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิเพราะหมู่บ้านนี้นะฮะอยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียงแค่สิบนาทีรถวิ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนที่ทรานสิต สี่ห้า ชั่วโมงก็มีโอกาสที่จะมาพักผ่อนที่นี่ได้
มันหมายความว่านักท่องเที่ยวที่รอเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับแม่กลายเป็นโชคดีเลยแวะมาล่องเรือชิลๆสัมผัสกับบรรยากาศแบบไทยๆได้ใช้เวลาตรงนี้แหละฮะ สองสาม ชั่วโมงก็ finale แล้วล่ะ <laughs> ส่วนนักท่องเที่ยวทั่วไปอย่างเราๆท่านๆนะฮะเขามีแพ็กเกจแบบหม่ำอาหารกันบนเรือเลย
พอเรารู้ว่าแขกจะมาถึงนะจะมาทานเราก็จะเตรียมไว้เลยจะได้ไม่เสียเวลาเหมือนกับว่ามาร้านอาหารแล้วก็ได้ลงปุ๊บก็ได้ทานเลย
อันนั้นคือ
อันนี้คือเมี่ยงปลาช่อนเราจะต้องเทน้ำเมี่ยงลง
ราดลงไปเลยใช่ไหมคะ
ราดลงไปเลยครับ
โอ้แต่น่ากินมากเลยค่ะ
ครับ
ว้าวอันนี้ดูเป็นพิซซ่า
อันนี้เขาเรียกว่านางงามสองหน้า
คือคืออะไร
ก็คือมีทอดมันข้างหนึ่งเป็นทอดมันปลาข้างหนึ่งเป็นทอดมันกุ้งตรงกลางเป็นสลาย อันนี้ทานได้คล้ายๆพิซซ่านะครับ
จริงเหรอ
ครับ
ไม่เคยเจอยังไงนางเป็นยังไงนางงามสองหน้า
มาดูซิมาชนโฉมซิ
อันนี้ส้มตำผลไม้อันนั้นต้มยำไก่บ้าน
แต่เหมือนนางงามรักเด็กมากกระโดดลงมากระโดดมา
เวลานี้ซ้ายมือของเราเนี่ยนะฮะเป็นกรุงเทพขวามือเป็นฉะเชิงฉะเชิงเทรา
อ้าวแค่มีคลอง
แค่มีคลองขั้นนะฮะส่วนฝั่งทางนู้นเป็นสมุทรปราการครับ
สามเมืองเลยนะมาเที่ยวทีเดียว
ริมฝั่งน้ำพรำพาละมาครวญเคยชื่นชวนมาหวนคำนึงไปจิตใจชื่นชู
เที่ยวชอบเที่ยวแบบไหน
ส่วนมากหนูจะเที่ยวแบบนี้เที่ยวไปตามป่าเขาไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยพาครอบครัวไปเที่ยวแม่หนูที่แปดสิบสี่ล่าสุดก็ไปด้วยกันมาดอยอินทนนท์
ว้าว
ดอยอินทนนท์เลย
เก่งมากเลยนะเก่งจริงมาก โอ้แม่ดูดิ เหมือนเขาจะเล่นตรงตีบนเรือในเรือเลย
พี่กุ้งไปดูได้ใช่ไหมคะ
ดีนะฮะดีดีเลยเป็นที่ขึ้นเชิดหน้าชูตาของหมู่บ้านหลวงแพ่ง
เขาเล่นทุกวันไหมคะหรือว่าเขามารวมตัวกันเสาร์อาทิตย์
เอ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหโรแมนติกจังเลยอ่ะเล่นเพลงบนเรือเลยอ่ะเพลงอะไรคะผู้การคะ
เพลงยามเย็นนะเพลงพระราชนิพนธ์พระเจ้าอยู่หัว
ใช่จริงๆแล้วผู้การคะน้องๆเหล่านี้มาจากไหนคะ
ก็อยู่แถวนี้แหละครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ
แล้วทำไมน้องๆถึงมาเรียนดนตรีเล่นได้ขนาดนี้
ผมผมไปชวนเขามา เริ่มที่เอาเด็กข้างบ้านก่อน แล้วไปบอกเพื่อนมา
แล้วก็มากันเต็มเลย
ก็เริ่มออกงานเป็นเป็นวงเล็กๆก่อนครับเป็นวงดนตรีไทย
ครับ
มีระนาดมีฆ้องมีอะไรต่าง
งั้นแสดงว่าน้องๆทุกคนเนี้ยที่เห็นอยู่เนี้ยเล่นดนตรีไทยได้ด้วย
ๆ ครับ
เมื่อก่อนผมเรียนทรัมเป็ตเหมือนกันนะ
ผู้การฝากไว้หน่อยได้ไหมคะ นักเรียนอีกหนึ่งคนไม่ไม่เป็นอย่าส่งกลับนะคะ
แก้มยิ่งใหญ่ขึ้นก็ยิ่งยิ่งเมื่อยเลยอะ
ไม่เลย
อาจารย์อันนี้เหมือนทูบ้าใช่
ครับ หน้าที่เดียวกัน
หน้าที่เดียวกัน
ชื่อว่าอะไรคะ
ซูซาโฟน
ซูซาโฟ
คล้ายๆกับซูซี่
เอาไว้สวนสนามก็มันสง่างามดี
มันเบา กว่ามันเบา
ผู้การประชานั้นอดีตเป็นทหารเรือครับ พอเกษียณมาเลยมาสอนดนตรีให้เด็กๆแถวนั้นฟรีๆเลยนะ ทุกเสาร์อาทิตย์ครับ โอ้โห คราวนี้จะมีเสียงดนตรีเนี่ยลอยไปตามคุ้งน้ำเพลิดเพลินเจริญใจจริงๆว่าจะมาคุณลุนช่อง เล่นดนตรีกันได้สักพักหนึ่งนะคุณผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวเรือไม่รู้มายังไง <laughs> มาดูโอดูใจตรงนี้ มาเกยตื้นถึงหน้าบ้าน หยุดเล่นก่อนแล้วกันมา มาหม่ำกันก่อนเรื่องกินเรื่องใหญ่
โอ้โห สวรรค์ โอ้เป็นไงบ้าง เป็นไง
เป็นไงสนุกสนานมาก บรรยากาศชิลมากหลับง่วงเลย อาหารอิ่มอร่อยทุกสิ่งอย่าง
ถ้าคุณผู้ชมชอบชิลแบบนี้นะ
ตลอด
ลองจัดทริปแบบที่เราพามาวันนี้ดู
ใกล้ๆกรุงเทพไม่ต้องออกไปไกลเลย
ใช่วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่พาเรามาชิลมาสุขสำราญกันแบบนี้ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยคุณธง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อาทิตย์หน้าเราพาไปไหนติดตามชมกับรายการคู่
เลิฟตลอดทัวร์สวัสดีครับ อ่า
Music
มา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 เป็นครอบครัวคู่เลิฟครอบครัวเรานะครับเข้าไปเมาส์แตกกันได้ใน Facebook แฟนเพจของคู่เลิฟตลอนทัวร์ได้เลยนะครับนี่อยากจะถามเบอร์โทรรายละเอียดของสถานที่ไหนที่เราไปเที่ยวกันมีให้หมดเลยว้าว
อยากเห็นคนไทย
ไม่มีสละ ไม่มีสละ
เอาไปเล่นเก่งนะ
เล่นตามธรรมชาติตามบุคลิกตัวเอง
ถ้าใครมานอนที่นี่เนี่ยสามารถขอเลขเด็ดได้ ไปนอนแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางมาพอเจ้าที่เจ้าทางมาปั๊บเราก็
สิ่งที่คุณชอบ
ใครก็จะต้องมาเสี่ยง
ปกติได้
ดูละครโบราณบ่อย
ชอบมากอินอินมาก เป็นแม่หญิงนะทุกวันนี้ที่ประดิษฐ์อาหารทำดอกไม้อยากเป็นแม่หญิง
โพลิพัทจัดให้